เวลาเราน้อยนะครับวันนี้ตัวเดียวก็ยังดีครับ เอาแล้วนะฮะต่อแล้วนะครับ เราต้องใจเย็นนิดนึงครับตัวนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ วัดอยู่ครับโอ้ยตัวเดียว โอ้ยได้หนึ่งตัวครับโอ้โห โอ้ยสวยๆครับหนึ่งตัวครับเปิดซิงคันเบ็ด คันใหม่นะครับนี่ อันนี้คือปลานิลนะครับเปิดซิงคันเบ็ดใหม่นะนี่ ไซส์ประมาณ ครึ่งกิโลกรัมนะครับผม น่าจะเป็นตัวเดียวของวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้หมดเวลาในการตกปลาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยววันหลังมาแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้มีเวลาน้อยมากนะครับ แค่1 ชั่วโมงนะครับวันนี้ได้ตัวเดียวถือว่ารอดแห้วนะครับผม โอเคครับผม